กับหวยเจ๊แดงซื้อไว้อยู่ ซื้อไว้แล้ว กะ มื้อนี้สิไปโพธิ์ทอง เพิ่นบวงสรวง ในคลิปต่อไปถ้าส้มเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ไว้กดไลค์กดแชร์ไว้ปู่เนี่ยเพิ่นบอกว่า เสื้อเลยเด้อเจ๊แดงเสื้อหลายๆเออ แล้วก็ให้นำเสนอ ไอ้นี่ให้มันดังๆเพิ่นว่าให้มันดังไปทั่วให้มันดังระเบิดไปโลดเพิ่นว่า โอ้ย
ดังแท้ๆติ
ถ้าปู่บอกโตเดียวสองโตนี่เที่ยเดียวนะบ่ต้องหลายเที่ยนี่ ถ้าถูกมันก็คุ้มกับการลงทุนมันก็ดังย่อมดังแต่ถ้าบอกหลายโตนี่ ดังอยู่แต่ว่าหั่น มันบ่มีความมั่นใจหลายเนาะเออแต่ว่าเจ๊แดงไปเอาหนึ่งเจ็ดเจ็ดกับอัน หกเจ็ดเจ็ดมานั่น อันฝันดีก็เลยซื้อไว้แต่พุ่นล่ะ ซื้อบ่หลายดอกสี่ห้าหมื่นนี่แหละบ่ได้ซื้อหลาย แต่ว่าตัวเจ๊แดงซื้อหลายน่ะหกศูนย์น่ะซื้อหลายอยู่ อย่าหัวขวนเด้อ อ่าบุญไว้บุญมั่นถึงหน่อยก็เอาถึงหลายก็เอาบุญมีอันสิได้ดอกเนาะ แล่นตามหลายก็เบิดหลายพันแล้ว เพิ่นก็บอกว่าปล่อยให้มันดังไปโลดว่าซั่นเด้ เอามื้อนี้เออลืมท่านผู้ชมว่าว่าสิโซ่อาหามีของดีมาโซ่แต่ว่าจับเงินจับทองเฮาอั่นลดเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่ารอบสุดท้ายแล้วซอยซอยปู่เออทำบุญนำปู่ รอบสุดท้ายแล้วก็ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจับเงินจับทอง add ไลน์มาที่ศูนย์หกห้า สองเจ็ดสอง สามเก้าห้าสี่กับศูนย์แปดศูนย์ หกเก้าหนึ่งเนาะ สองแปดหนึ่งสองเนาะ add ไลน์มา พอรอบสุดท้ายแล้วปู่สิบ่เฮ็ดอีกเลยค่ะท่านผู้ชมบ่เฮ็ดออกมาอีกอืม บ่ทำออกมาอีกแล้วสำหรับจับเงินจับทองเมื่อวานนี่สั่งมาสั่งมาหาตัวบ่คนหนึ่ง เออเจ๊แดงก็สิเอาไว้เป็นกำ อ่าเอาไว้ถ้าบูชาเนาะระลึกถึงเพิ่นในครั้งหนึ่งในชีวิตเออ เฮาถูกหวยเพราะเพิ่น อืม ก็เลยสิเอาไว้หลายอยู่ค่ะท่านผู้ชม ซอยเพิ่น อ่า นำเพิ่นก็ยังหลายอยู่ช่วงนี้เจ๊แดงบ่ได้โฆษณาก็ออกหน่อย จับเงินจับทอง เหรียญปู่สุโธก็มีกับปู่ชอบก็ยังอยู่เจ๊แดงก็ผู้ใดสั่งเจ๊แดงก็สิไปเอาวัดนำปู่ห้าเจ็ดแปดพุ่นล่ะเพิ่นก็สิสร้าง สร้างสร้างประตูโค้งกับอันกุฏิให้พระพระยังอยู่ห้องครัวอยู่ <laughs> พระยังอยู่โรงอยู่ห้องติดโรงครัวเนาะค่ะมันก็ไกล กินข้าวปลาอาหารเพิ่นเนาะเออมันก็บ่ดีเพิ่นก็เลยอยากสร้างกุฏิให้ มอมอยู่หลังหนึ่ง ถ้ามีเงินก็อยากสร้างประตูโค้ง เลขเพิ่นก็ได้มาเมื่อวานนี้ก็ไอ้ ห้า
นี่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 ก็บอก
แปด อืม ห้าแปดบ่
นี่
เออผู้บ่ได้เบิ่งคลิปนั่นอาจสิบ่ได้รู้เนาะเอาเบิ่งคลิปนี้มาให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่ปู่ห้าเจ็ดแปดเพิ่นฝัน เพิ่น เพิ่นฝันตรงกับเลขน้องแมว
จะออกมาวะ
ฝันตรงกับเลขน้องแมวนกน้อย
อืม
เออเพิ่นได้แปดห้าแปดกับสองห้าแปดเออแต่ว่า
ว่า
เพิ่นฝันว่าปืนกระบอกสองกระบอกนี่ก็สิบ่เป็นแปดแปดกับสองแปดบ่ว่าซั่นเด้ แปดแปดก็น่าลุ้นอุ้ยประหัสเดี๋ยวสิพาไป
อืม
เบิ่งเบิ่งหาเบิ่ง
เอาเลขกับปู่
นี่บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาไปเอาเลขกับปู่
บ่มีหรอกมั้ง
บอกเพิ่นแล้วบอกเพิ่นว่าเป็นหยังดอกเพิ่นอาจจะได้เบิ่งคลิปก่อนก็ได้
มี
เออ
จำได้ปะ
แปดสองห้าแปดกับอันสองห้าแปดกับห้าแปดนั่นล่ะ
ล่าง
อืม ข้างล่างตัวใด
ล่างมี สี่หก
อ๋อสี่หก
สี่เก้า
สี่หกสี่เก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้าอ๋อ
เนี่ยถ้ามีละ เพิ่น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 บ่ให้หลายโตพอเล่นอยู่อืม
บ่ เออเป็นบ่อะไร
ปู่บึงกาฬเหรอ
ล่างสี่หก
พอ ปูห้าเจ็ดแปด
ผู้หาเจ็ดแปดอ๋อ
ห้าเจ็ดแปด
บ่เป็นเลขความนี่พอเล่นอยู่
อยู่อั่น หนองคาย
อืม
เลขก็บ่เปลี่ยน ก็ให้ให้เลยจังซี่นะ
เอาสิบอกหวยบึงกาฬก็บ่บอกจักเที่ยเอาขอบคุณดันมีผู้ทักคุณก่อนค่ะเพิ่นส่งส่งสบู่มาให้ เนาะ สบู่ สบู่นุ่มหน่อย ส่งมาให้สองชุด
สบู่อีกหนึ่งแบบ
สบู่อัน สบู่น้ำนมข้าวกูต้าไข่มุก หอมห้วยห้วยหอมหอมหอมแม่
โฆษณาเพิ่นน่ะสิ
ขอบคุณเพิ่นก่อน ขอบคุณเพิ่นก่อนน่ะ
อืม
เนาะ อันนี้ คุณพิมพรเนาะค่ะ แค่อยู่สกิน ครับบ่ เออ ท่ากลางเว้น อันนี้ท่ากลางคืนเป็นเนื้อทอง อันนี้ ท่ากลางคืนเป็นเนื้อทอง อันนี้ยังแค่ยูสลิน ครีมบ่นี่บ่แม่น ไนท์ครีมท่ากลางคืนท่ากลางเพิ่นบอกว่าให้ท่ากลางคืนตัวนี้บัดเพิ่นก็ให้ท่าทับตัวนี้บ่ บัดนี้แต่กลางเว้นนี่ให้ให้ใส่ตัวนี้ตัวเดียว อืมสิดีอยู่มื้อคืนเจ๊แดงท่าสองสองอันเลยมื้อคืนบัด บัดมื้อเช้านี่มามาท่าตัวนี้อุ้ยนกน้อย ท่าเข้าไปรู้เลยว่าดีอีหลีเด้งอีหลีใครก็เฮาเจ๊แดงสิทาครีมประจำเนาะพวกวัสลีนพวกซิต้านี่ทาประจำ
อืม
เออมันก็แต่ว่าถ้าทาตัวนี้ลงไปโอ้ยรู้เลย รู้เลยสัมผัสได้เลยว่ามันดีอีหลีกลางคืนทาตัวนี้ อ่า ขอบคุณเพิ่น ได้โฆษณาให้เพิ่นดอกกันผู้ใดสิจ้างเจ๊แดงโฆษณาก็จ้างโลด <laughs> บิวตี้แคร์สปา อุบลสาขาสองอยู่วารินสำราบเด้อค่ะครบวงจรนิดหน่อยไปบ่ขัดผิวนวดตัว นวดคลายเครียดด้วยเครื่องสำอาง Cover Mark เออ ลดไขมันหน้าท้อง โอ้ยลดหนึ่งถึงสี่นิ้วต่อครั้งโอ้พอไปอยู่
อุบล
อย่าแพงเลยเด้อเจ๊แดงจะไปนะ
อยู่อุบลวะ
เอออยู่อุบลอยู่วาริน ไปนอนบ้านเพิ่นก็ได้เพิ่นบอกนะ
อืม
ไปเล่นนำเพิ่นก็ได้ นวดน้ำแร่น้ำนมโอ้ไปอาทิตย์หนึ่งเจ๊แดงสิปานดาราเพิ่นเด้เนาะ
ร้านเสริมสวยบ่แม่ เป็นร้านร้านเสริมสวยบ่
เป็น แม่นเป็นครบวงจรเลยแหม
ร้านสปา
นวดหน้าท้องลดลดได้หนึ่งถึงสี่นิ้ว บัดนี้ขัดผิวนวดโตนวดคลายเครียด
ใช่
ด้วยเครื่องสำอางนี่แหมอบสมุนไพรอบน้ำแร่น้ำนมลดไขมันหน้าท้องโอ้ ครบวงจร น่าไปอยู่ ไปอยู่จักอาทิตย์นี่รับรองปานดาราเด้อ ยังไอ
เป็นหวัดนะ
ยังบ่ทันได้เซาเอาเว้าเรื่องปู่หกแปดบัดนี้เออเว้าเรื่องปู่บึงกาฬเพิ่นให้ เก้าแปดเก้าแล้วก็หกแปดหกค่ะท่านผู้ชม
คือหาม
หก หกแปดหกเก้าแปดหกเพิ่นว่าเจ๊แดงเว้าไปเลยให้ดังเลยว่าซั่น
อืม
หกแปดหก
เด้ แชร์ไปแชร์ไปค่ะท่านผู้ชมให้ดังระเบิดไปเลยเพิ่นว่านั่นน่ะ
เก้าแปดหก
หกแปดหก
หกแปดหก เก้าแปดเก้า
กับเก้า
เก้าแปดเก้า
มันก็ออกตัวเก่า
ปู่อันใดก็ปู่บึงกาฬ
อืม ปู่บึงกาฬปู่บึงกาฬ
เลขคือหามเนาะ
อืม
อ๋อ
ปู่บึงกาฬ
แปดหกเก้า
น่ะ
ปู่บึงกาฬ
แปดเก้า
เออ
ที่เราไปถวายเครื่องซักผ้า
น่าจะออกแปดแปด
พิจารณา
เพิ่นน่ะบ่
หกหก
แม่นบ่
ฮะ
ตรงกับปูนี่เนาะ
แม่นปู่ที่เราเป็นถวายเครื่องซักผ้าบ่
เออเออ
แมนแมน
แม่นถวายเครื่องซักผ้าเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋องวดบ่หั้นเพิ่นก็ให้ถูกเนาะ
เออ บัดเพิ่นเขียนมาให้หนึ่งเจ็ดเจ็ดกับหกเจ็ดเจ็ดกับ กับสามเจ็ดห้านั่นมาฝันดีสองคืนนี้ก็เลยซื้อเลย
อืม อืม
เออ
เฮ้ย มื้อวานเราแฮ่งฝัน
ฝันดีปกติสิบ่ฝันอีหยัง
ฝันว่าเลขขึ้นอยู่ขาเจ้าของอู้ยแดงจึ่งครึ่งอยู่สองสี่สาม
ตัวใดล่ะ ตัวใด สองสี่สามโอ้ย
สองสามสี่
เออแบบป๊าดมาแดงคักแดงแน่แท้
เจ๊แดงหัวควนมันเลขต่ำเทิงสามตัวบ่มักเนาะสี่สามสี่สองนี่
เออ โอ๊ย จักล่ะบ่แน่แต่งวดว่างหั้นก็ยังฝันว่ากองสลากออกเก้าเจ็ดกับสามห้าศูนย์เนาะ
จะบ่มี บ่อ้าว
อือ
โอ้เก้าเจ็ด
มีเว้าอยู่ในคลิปหนึ่งคลิปยายหลุยน่ะ
โอ
ยายหลุย้ฝันดีนั่น
คนเบิ่งหลายแม่นบ่
อืมคนมาเม้นว่าอั่นอุ้ยน้องนกฝันแม่นว่าซั้น
เออ อ๋อ
น้องนกเว้าอยู่เดะเก้าเจ็ดเทปหนึ่ง
แล้วตัวนั้นนะแม่
เออ
นั่นว่าซั้น
ตู้เสียงกันว่างานตู้บั่นแม่เพิ่นว่าจะเบิกสัมผัสมันไป
อืมบ่บ่
บ่ เพิ่นให้มึงไปสัมภาษณ์มึงก็กล้าเล่นเพิ่นว่า มัน เมื่อคืนนั่น
คือบอกนกแหน่
เมื่อคืนเรือนแม่ลมบัดนี้
บ่เฮียนอันน่ะเฮียนตู้
บ่บัน
บ่บั่นเพิ่นบอกเพิ่นว่า
บ่
เพิ่นว่าจั่งใด
มีมีเน้น เน้นไปบวชเป็นบวชจูงนะเพิ่นว่าเน้นบวชจูงเพิ่นว่า
เออเออ เออ
อืม
เพิ่นเลยว่าเน้น อัน เพิ่นแข่งบ่มะเขือแม่บ่มะเขือแม่
อืม
มะเขือสองหน่วยเพิ่นว่า
อืม
อืม
เน้นว่าเดี๋ยวถามเน้นว่าจะเน้นเอาใจพาเพิ่นว่า เน้นว่าเอาดีละเพิ่นว่าก็เลยพาเน้นว่า เพิ่นว่าเน้น เลขตัวใด อยู่นั่นละเพิ่นว่าอยู่นั่นละเพิ่นว่าเน้นเด้เน้น โอ้คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ่บ่ได้ฝันนี่แม่
ฝันบ่ บ่อีหลีเณรใดล่ะ
เอาอีหลีเน้นตาบูดเจ้ากัน
อ๋อ
หลานเพิ่นน่ะบ่
ละ
บ่อ๋อ
ลูกหลานเพิ่นน่ะหลานบวช
อ๋อหลานบวชจูง
อืม
จูงแหม
หลานบวชจูงเนาะ
เออ ตัวละเรียนนู่นละอันว่านั่น ตัวได้แล้วน่ะพาเบิ่งวันเบิ่งแล้วปุ๊บเปิดมาคือมีเนียนมันมีอยู่หันล้านว่าเห็นเบิ่งเอาบ่ต้นเพิ่นว่าตู้เสียงว่าเบิ่งเอาว่าได้ล่ะสองอันนี้มึงบ่เห็นบ่หนังมาสามมันเด้เห็นบ่
อืม
อืม
เออ
เอากระตรงกันกับเลขบักเขืออันเนี้ยมักเด่นกัน
สองสาม สองสามมันเด้ซื้อเอาแต่แม่มันว่า
โอ
อ้ืม
เออ
เอากระตรงกันกับเลขมะเขือเฮียมักเด่นกัน
มันก็ไปเบิ่งใหม่อีกฝั่งหนึ่งเพิ่นเบิ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่ง
อืม
อืม
หนึ่งมีสองสามมาดิอีกฝั่งหนึ่งเออ
บ่ เออเมียมักเด่นเมื่อวานมันก็เห็นสองสามกับสามสาม
อืม
มันว่าหน่วยมะเขือลุงเสงน่ะเห็นห้าสามแต่ว่ามันเห็นสามสามกับสองสามมันเห็น
อืม
ไปก่อน
ก็บอกหาซื้อเอาแต่แม่มันว่าโอ้สามสอง
อ๋อสามสอง เลขมีแต่เลขเส้นทิมละสองข้างล่างนะสองกับศูนย์ข้างล่างนะ
สามสอง
อืมออกหกศูนย์เนี่ยก็ใกล้
เราเราซื้อหลายเราซื้อหลายเลยแม่
เออ
เราซื้อหลายลอตเตอรี่
บอก ลุงเสงน่ะ
อืมแม่นสองสามสามสองอ่ะล่ะ
อ๋อ เลขเล่าสองหกสาม
อืม
สองหกสามสามหกสองเลยเล่าน่ะ
ว่านเราไป
เลขลุงเสียงค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็ลงคลิปไปแล้วเนาะในเลขมะเขือ
ว่านเราไปเผาแล้วเขียนให้เลย
เออเขาเจ้าถามหาเลขฝาโลงนี่นะตัวใดล่ะ
ห้าสามมันเด้
ห้าสามบ่ฝาโลง
เออห้าสาม
อ้าว
อืม
คนถามมาหลายหลายคอมเมนต์มาหลายหลาย
ห้าสาม
อืมห้าสาม โอ้
ห้าสาม
ตรงกันกับเลขดังตัวนี้
เนี่ย บอกเต็ม
เลขดังบ่
ซื้อไว้แล้ว
ตรงเรื่องดัง
เออห้าสามอยู่ต้นไม้เอาไปเอามือนั้นเอาไปเอามือนั้นอย่าลืมแปดสามห้านั่นนะ
อยู่ใจ โอ้แปดสามห้าขึ้นเออแม่น
แม่ก็ซื้อไว้แล้ว
ขึ้นแปดสามห้า
แปดสามห้า โอ้ยคันออกแปดสามห้าเอาสิได้ไปต้นไม้ต้นมะยมอีก
เจ็ดห้าก็ไปเจ็ดหกก็ไป
เนี่ย บ่
เห็นเห็น
ถูก เจ็ดหกเนาะเจ็ดหกก็
ผมมัก เจ็ดหกเจ็ด
อืม
ซื้อไว้อยู่
เจ็ดหกงามอันนี้เนี่ยเบิกเหมือน ข้างล่างเจ็ดเป็นหกนะหก
อืมงามเจ็ดชัดเจน
อืม
อืม
เลย
เจ็ดว่า
อืมเจ็ดชัดเจน
เจ็ดมา
เดี๋ยวนี้เจ็ดมาแห้งแปดมาแห้งเนาะ
อืม
กับหากับเก้าเนาะ
อืม
กับหากับเก้าสี่ตัวนี่ล่ะ
มาแต่เลขสูงๆเนาะ
เออมาแต่เลขสูงๆว่านกน้อยว่า
อืม
สองสี่สามมันบ่
อืม
บ่อยู่ในหัวเลย
เอามาอยู่ในหัวเลย
ต้องถามเบิ่ง
เอ้ย
แต่ว่านกมักมักมั่นใจนกสิซื้อตัวนี้ล่ะ
ตัวใด ตัวใด
เลขร้านส้มตำกะ
สองสี่สามนี่ล่ะ
แปด
สองสี่สาม
บ่เคยฝันอิหยังที่มันโตแดงแบบลอยขึ้นแหมแบบ
บ่ ฮะฟันตัวแดงลอยขึ้นเลยบ่
ขาเจ้าของนี่ ขาเจ้าของนี่แบบว่า เอ้าเลขอิหยังมาขึ้นอยู่ขาบัดนี้ ขึ้นแล้วก็ลอยขึ้นเลยแหมสองสี่สามมึงว่ะ
บ่ สองสี่สามติ
อืม
สีแดงเลยบ่
แดงเลยแบบ
บนเลี่ยง
ว้าย
ป๊า
สอง
ซื้อ
ดว่ะ
สามสี่
ข้างล่างไว้สั่นเออเลขปูมามาแล้วแม่ซื้อไว้แล้วเดี๋ยวสิ
อ้าว
บ่
พาไปทำข่าวแล้วคนให้
เออ
เพิ่นโทรมาบอกบ่
ไปหลายดิ เออเดี๋ยว
เพิ่นสิบ่ปิดประตูวัดนะ
<laughs> บ่มื้อนั้นมันติดธุระ
บ่
ว่านโจไปแล้วแล้วมันก็บอกแล้วแม่ก็ซื้อแล้วเดี๋ยวสิพาไปทำข่าวเล่าแล้วสิได้ตัวใดสิคือจังอัน
อืม
อันแม่ซื้อบ่
เราบอกแม่นอยู่ด้วยเหรอเนาะ
เออโอ้ยบอกแม่นเรื่อยเออ
มันก่อนก็จะให้เก้า
ประจำ
เก้าหกเก้าเนาะ
คัน คันตามเล่าประจำนี่บ่เสียดอก
เก้าหก
อืม
เออ
เก้าเนี่ย
ก็ให้ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็ถูกอยู่นะโอ้
ถูกสองงวดผิดสองงวด ก็สลับเออ ก็
เก้าหกเก้า
เลขเลขเพิ่นถูกประจำแต่ว่าอย่าปาก
อืม ว่าว่าสิ
เอาท่านผู้ชม
ไปใส่กัน
แค่นี้ล่ะไปนำกันเนาะ
บอกแล้วบ่ปู่บึงกาฬ
ปู่บึงกาฬเอาบอกเลยดิ
แม่นบ่
เก้าหกเก้ากับแปด
บ่แม่นเว้าไปเจ้าก็เด้
เอ้ย เก้าหกเก้า
แปดคือว่าที่เรียกว่าที่แรกว่าแปดเก้าแปดที่แรกบอกสองเที่ยบอก
แกสองอัน
เก้าแปดเก้าโอ้ย
เห็นเห็นบอก
เก้าแปดเก้ากับเก้าหกแปดเก้าหก
แปดหก
เออ
บอก
โอ้ยบอกก็ไปก็ไปอยู่
เจ้าก็ไปก็มาเจ้าก็เด้
เก้าแปดเก้า
ครับ
แล้วก็ก็
หกแปดหก
เออนี่
เออ
เออ
แม่นจังซี่ล่ะ
แมน
ก็จังสี่ตัวว่างั้นน่ะ
คือ ว่าผิดว่าผิดบ่กินนี่เนาะ
บ่แม่น หกแปดหก กับเก้าแปดหกโอ้ย
อืม ให้ท่านผู้
อ่าน
เก้าแปด
ชมเป็นแนวทาง
แม่นบ่
หกแปดหกกับ
เนาะ
เออ
เก้าแปด
เก้า
เก้าเออโอ้ยเนาะ
เออแม่น
โอ้ยหลายสับสน
แค่เนี้ย
เออ
มีแค่เนี้ย
เออ
สองตัว
มาซื้อโลดบอก
เลขหาม
บอกค้อนโลดให้มันดังระเบิดโลดว่าซั่น <laughs> โอ้ยพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม แมน
แปดหกแปดเก้า
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทาง
สิบอาจารย์กับสิบเลขสิบอาจารย์ว่าแม่นสิบเลขที่ท่านผู้ชมสิบอาจารย์กันประมาณหลายหลายเลข
เนาะ
เนาะท่านผู้ชมแค่นี้ล่ะไปเจอกันที่โพธิ์ทองเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ
สิบนาทีแล้วบ่
โอ้ยมันสิว่าเป็นเศร้า
ค่ะท่านผู้ชมก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนก Channel ในเด้อค่ะ ก็หาเลขมาให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ วันนี้ก็ฟังเจแดงเว้าเนาะค่ะ